เป็นสีขุ่นๆ
หน่อยต้องไหวพี่ไหวพี่ไหนหาตัวอยู่จริงเนี่ย
เอ้าเอ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้
โอ้
สวัสดี
ย
สวัสดีครับสวัสดีรอบคำครับพี่
ครับโอ้ ย
เรื่องว่าแกเนาะ
น้องโอ้
รถรถดังเบาพื้นอยู่กันลอยมาเด้อ
มาสุมหัวกันหยังอยู่นี่
นั่งเบาพื้นคือเก่าหั่นตัว
ว่าว่าเพิ่งนะพี่น้อง
ครับพี่น้องครับ
พากันมาแต่เฮิงลูก
มาแต่ฮอดแต่ทุ่มทุ่มสองทุ่มกว่าหมดแล้วพ่อ
แม่นครับ
ทุ่มสองทุ่มรวมกันเท่าใด
เป็นสามทุ่มครับ
จำอยู่
เดี๋ยวนี้มันจักทุ่มแล้ว
ที่จะว่าสามทุ่ม
ที่ทุ่มพอดีครับ
สามทุ่มครับมาฮอดบางสองทุ่มกว่านี่ครับ
สี่ทุ่ม
อีกสามสิบวิที่ทุ่มครับพี่น้องครับ
ไอ้นี่คือมาสอดอยู่พี่บัด
ก็มาคิดฮอดคิดถึงทีมงานผีประอยากเออผีจ้อปากครับ
โอ้ตัวปากตัวปาก
โอ้อันนี้มันนี่จอบ่เข้าดอกนี่
พี่น้องครับ วางครับอืม
รุ่นนี้
รุ่นนี้ต้องเอา
ถึงช่วงมีตรงนั้นเด็ดซี่
รุ่นนี้ต้องเอาสาบาน
ตอนนี้
รุ่นนี้ต้องสาบานอย่างเดียว
พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ครับกินแล้วครับ
กินแล้วครับผม
แค่ว่าใครอยู่พ่อพ่อพ่อเอา
เอาของมาฝากด้วยพ่อ
ฮะ
ของมาฝากอยู่ครับใครอยู่เป็นคนอยู่
วายเป็นคนตัว
ใส่
บ่ได้เป็นแมวไปเลย
ของฝากว่า
ครับเขาไม่พ่อ
โอ้เขาไม่อยู่แล้วพ่อบู้ยเขาไม่ได้ผมไปนี่
โอ้ยมาเป็นตะเปียงเท่าบัดนี้
ใครอยู่ มาเอาเอาเขามาฝากพ่อเทาไหม
อืม
มันสิเหลียฮอดพ่อบ่ล่ะ
เออเหลียครับเหลีย
เยอะ
เดี๋ยว
คันปิงปิงบ่กินเหมือนก่อน
ฮะ
ลงลงไปนี่ผมสีสีขึ้นมาฝากอีกเจ็ดถุงอยู่
แล้วเบิดสุทงแล้วบ่
ครับ
เลี้ยวแล้วครับ
มัน
ผมจะลงไปเก็บได้บัดเนี่ย
บาง มันมันนี่เขาแอดดี้ที่วันมั้งเขาแอดดี้วะวันนี้เขาแจ็คซี่วัน
เออ บัดนี้สิเขาผมบัดนี้
เออเขาจื้อว่าวันเขาจื้อ
เขาผมเพราะว่าผมเลี้ยวไว้แล้วคือกลับไปนี่ก็คือไปกู้กู้แล้วก็สิสีมาฝากกันนะครับ
โอ
แมนครับ
เอ้
้
สีมาฝาก
ว่ากู้แล้วก็สิไปขายอะสีแล้วก็สิไปขาย
โอ้ยไปขายตัวพี่น้องเขาถือก็ดีใจนี่
อย่าไปขายเถอะ กิโลละห้าบาทให้มันกินเฟี้ยงบุญพี่น้อง
เออแมนอยู่
อย่ามันกินเข่าเถอะ
โอ้
เออ
โอ
แม่นอยู่
้
อืม
บัก
โอ้หนาวพี่น้องหนาว
ทั้งข้าวเจ้าทั้งข้าวเหนียวแหละครับ
ใส่ ใส่อยู่ใส่เอามาแม่หลักฐานน่ะ
พ่นอยู่อัน
เอาใส่อูไว้แล้วครับ
ไว้ใส่ในถังไว้แล้วครับ
ใส่ถังไว้แล้ว
อย่าไปใส่ผิดถังเด้อ
มาก
เขียนชื่อไว้บ่
ทั้งถังดำๆไหมครับ
ถังดำๆถังดำๆ
เขียนชื่อไว้บ่
บ่ได้เขียนเด้เนาะ
มันต้องเขียนเป็นถุงเป็นถุงไว้เด้
เออ
คือวางซั่นพ่อ
ถุงนี้ข้าวเจ้าถุงนี้ข้าวเหนียว
เอาคือวางสั่นพ่อ
เอาคันบ่ซั่นไอ้นี่มันก็สิไปมาข้าวเจ้าคือจังมื้อนั้นเห็นบ่น่ะเห็นบ่น่ะ
คัน จ้าใจให้คือบ่แช่เขาปลูกกินรดได้คันสิปึกปานนั้น
แม่นอยู่ เออ
จักปึกบ่ปึกแล้วมันมาข้าวเจ้าอะ
กินข้าวเปียกรวด
อยู่บนอยู่บนดินแห่งนี้นี่นะ
โอ้ แม่ย้อนกินเขาเขาย้อนเกิดโดนตัวเพิ่นว่า
มันก็สิเป็นทำนองนั้นล่ะนี่
โอ้ บ่ได้เบิ้งพี่น้องกองไป
ใครอยู่บ่มาใช่หอดกระตาไอ้ว่าอันมาใช่กระตานี่
บ่ได้เบิ้งบ่ได้เบิ้งครับพี่น้องบ่ได้เบิ้ง
บ่ได้กินนี่บัดนี้
นึ่งข้าวมื้อนั้นว่าแปดชั่วโมงสุกก็บ่เป็นจักเที่ย
จะว่าหมอคิวไหม
ที่
อืม
เออแจ๊ดวือวือวือแจ๊ดตอนยินฮอดอันหน้าประตูนั่งเขาบ้านพระคุณอ่ะ
มันใหม่บ่ เจ้าอยู่กับผู้ใดเหมือนเจ้าคือได้มาเขาเจ้า
จากจึก
ฮะจางจึงบ่บอกกันติให้จะได้
บ่จากคือเกิดเมื่อวานมันบ่แม่นเขาจักหยังตัวนั้น
โอ้ย
มันก็สิกันอันมา
เลยพี่เลย
เจ้าบ่ฮู้จักติเจ้าบ่
นำกันมันก็สิคือกันทั้งสองน่ะ
เจ้าบ่ซาวเบิ่งติ
กับคนพ่อๆกันเนาะ
อืม
มันก็เลยมาเขาเจ้ากินน้ำกันให้ซะ
อืม
เจ้าบ่ซาวเบิ่งติว่าอันใดเขาเจ้าเขาเหนียวบ่ฮู้จักติ
สองคนเก่าทิมเนาะบ่เต็มร้อยไหม
บ่เบิ่งแต่บอกว่ามันเขาเจ้ามันก็สิเม็ดใสๆ
โอ้ย
โอ้กับพ่อ
เขาเหนียวมันก็สิเม็ด
เอาลองเมียเนาะ
แม่น
ขาวๆตัว
โอ้ สองพันเก้าสิบมันเต็มหน่วยมันเต็มบาทเก้าสิบ
ไปหาสอเมจิกปากกาเมจิกหมายไว้เด้อ
เออเขียนไปเขียนอยู่ว่า
แม่นดูสิได้ไปเขียนไว้อยู่พ่อขอย่านปิงปิงไปมากิน
เออ เออ
อืม
เขียนไว้ก็จะสิอ่านออกบ่อ่านออกบ่
อืม
อันจออาบ่เจ้าเด้อบ่แม่นนั่นบ่แม่นหนอเอียบ่เหนียวเด้ออ่านดีๆเด้อ
อืม
อ่านว่าเจ้าคือดิอ่านว่าจวดเป็นซั่นบ่ไอ้ว่า
คันเสละเอหอยหีบขึ้นก้อนนั่นเป็นข้าวเหนียว
เออ
เออ
อืม
คันจอจานขึ้นก้อนนั่นเป็นข้าวเจ้าจำคำข่อยไว้
เออ
โอเค
ท่องกอไก่ฮอดฮอดฮุกบ่เจ้านั่น
โอเค
อืม โอ
นี่นี่นี่เมืองเนี่ยนี่ใช่ล่ะ
้
อ่ะ
นี่เขาเอิ้นว่ามีแต่ภาษาปากีสตัวนี้
อืม
เตะ
มีแต่ภาษาปากีสมันบ่มีเว้ย
เตะ
เออ
เตะ
มันถึงมีจอจานขึ้นก้อนดอก
เออหูใจอยู่ตอนจันทร์เคยเรียนอยู่
จอจานเป็นไหน
จบมหาเครื่องอยู่เอามันงงขี่ลงมาโ
โอ้
เออ
ค้งๆก็ยังคิวอัน
บ่แม่นบ่แหวน
บ่คือ
ยังคุนี่
เนี่ยบ่แม่นบ่แหวน
แล้วมันเป็นแบบโค้งๆมาปุ๊บ
อันเจ้าว่าแหวนมันบ่แหวน
มันจอจาน
จอจานยังไงอยู่นี่จอจานมันจะเป็นจังซี่
บ่แม่นคันจอ
เออนั่นละเออ
นี่
คันจอจานมันต้องใส่ดีดิ
นั่นละ เออ
เออ
คันซอยสิ่งมันตีดังหมดตัว
กันซ้อสร้างมันต้องวิ่งหนีแรงใช่ไหม
โอ้
เออ
โอ้ก็สิคิดฮอดกันหลายเนาะ
ยินฮอดกันตัว
ขึ้นหอดครับ
ฮะ
อุ้ยมันตุ้ยนุ้ย
เพิ่นน่ะ มัน
เขายอดกับหมูอิ่ม
มมมมมจ้า
หมู่โตบ่อยู่สี่ห้ามื้อ
เอากิน เป็นไรพ่อ
ได้โอกาสเลย
ได้โอกาสยังครับ
ได้โอกาสแล้วพระเอกช่อง
เนาะพระเอกกองอีพอแล้ว
ตี้โอ
มีบ้านสายจวด้เนาะ
นั่น
ตี้อุ
อื้ม
ยแต่
เข้าช่องมื้อใดนี่มาลัยนี่
ข้าเจ้าทำบุญน้ำตลอด
เออ
หรือไอ้ข้าหัวหัน
เจ้าด้าบนบางอย่างกุนนั่นมา
ถือว่าซื้อ
ไอ้ดีว่า
เออ
ถือว่าซื้ออ้อยให้ช่างกินไปสั่นใช่พี่น้อง
เขาเจ้าบริจาคหัวอาหารซุมื้อ
ถือว่าซื้ออ้อยให้ช่างกินคันกินบักกล้วยมันหนดเปียง
เออ แม่นอยู่คันกินกล้วย
กินอ้อยมันหลดหลาย
มื้อคืนนี้มื้อคืนนี้คุณไทเกอร์
ครับ
โอนเงินมาให้สามร้อย
นั่น
ซื้อเนื้อให้ปิงปิงกินกับทีมงาน
ครับผม
มา
อยู่นำพ่อเด้นี่
ครับ ครับผม
บอกครับ
มา
ขอบคุณขอบคุณหลายครับ
โอ้เพิ่นให้กินให้กินได้ปิงปิงติ
นี่
และขอบคุณนั่นคุณกันธนาครับ
มื้อนี้ให้กินน้ำบ่
พ่น
พี่กันธนาใส่เสนาบอกครับ
อืม
ที่ฝากเสียมาให้ห้อยมือแฟนคลับโดยย่องของช่องผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับ
โอ้
เอาเพิ่นบ่เย็บสอบป้านบ่ติ
โบ
คนมาที่ฝากมาให้
มาให้เจ้าใส่ใส่ได้ลูกพี่
เสียที่พื้นครับพี่น้องครับ
เสียสี่พื้น
ครับถามอีก
ผู้ ไปเย็บใส่ตัวเดียวบ่
โอ้
โอ๊ยมาแล้วก็ขึ้นวางซั่นล่ะพ่อ
รุ่นเจ้ามันต้องประโคมโตโต้ไปเงินได้เย็บเป็นเสีย
เอาเอาเงาฝาคุ้มคุ้มไก่ไหม
เออ
บ่
นะฝาคุ้มคุ้มไก่นั่นตัดตัดออกก่อน
เออแม่นอยู่ ตาทางข้อออก
ตัดข้อออก
เออ
ห่มเอาโลด
ถูกปั๊บโดนมัน ไปเลย
บ่
คืออยู่คืออยู่
เอามันก็สิบ่คือจังนางเกี่ยวไปจังซั่นเนาะ
เออ
โอ
คืออยู่เป็นจั่ง้ซั่นล่ะ
สิบ่คือจังหนังจีนไปจังซั่นบ่
เนี่ยอาตีบัตรตีแล้ว
เดี๋ยวอีกจักหน่อย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เวลาก็สี่ทุ่มประมาณจักห้าทุ่ม
หาตุ่มไปจังได
พอไลฟ์สด
ครับผม
ออกไปซื้อ
ไปซื้อสิ
กินบ่สิพากินบ่
ครับ
โอ้ย
เฮ้ยไปใส่หนู
อย่าว่าสิพากินเถอะ
ฮะ
เนี่ยก็บ่กินน้ำเฮากินเนี่ยบ่ได้ขันลำ
เอาโอ้พ่อ
แม่นต้อง
แต่ว่าหมูบัดกิน
เออหมูนี่หลายปานใดก็สร้าง
เนี่ยบัดบ่กิน
เออนั่นล่ะ
จะปากดีเดียว
เป็นตาเงือดบ่ไอ้เป็นตา
เออเป็น
ดีเดียวเดียว
เงือดบ่
ฮะ
ดีเดียวว่าเปียงดีเดียวยุ
โอ้ ถือกิ้งคนคักถือกิ้งคนคัก
จะปากมันโลเดียวหนึ่งมันโลเดียวหนึ่งดีเดียวจะโมเปียงอันโลเดียวหนึ่งสามร้อย
วางได้ก่อนวางได้ก่อน
มันบ่เครื่องท้องเจ้าบ่พี่
เอ้ยเขาเขียวกลเหมิด
โอ้ยเขาเกี่ยวกวนเบิดเลย
โอ้ยผีกินซีนคนเลย
โลเดียวมันข้าวเลยโลเดียว
พี่
โอ้
จงมาจากพอทุนกินน้ำเนี่ย
นี่ละอันขาจักเขาเสียอยู่นำเยี่ยงงานบ่แม่นไผได้แบกขามแบกใส่ทอดเออเต้นขามกำแพงเบิ่นหน่อยเด้
เพิ่นเนี่ยละมันบ่
งานงานหนึ่งหอไปย่างดีเนาะงอนหลายเงี้ยจะจบเฮียลงบบเลยโอ้ขายหนาเลย
เออ
ตัวคือจัง
บัดบัดจังหวะกลมเอาเกือบไหม
เออคือจังมัดมัดป่าไปดำ
เออ
มัดป่าไปดำไม่เขาหูเด้
เออเออ
เออ
มัดป่าไปดำใจหัว
เออ
เลียดมันบัดซึมเลย
เออ
อืม
วันก็
เลียด
วันถึงดีเลย
เออเลียดมันบัดซึมเบิดหมู่นั่งกันกินน้ำกันมาช่วง
หัวมันก็แตก
เอามันไงหัวเจ้าไปถึงยังเลยโอ๊กกูย่างต่ำขังเราว่าผู้ใดพูดเป็นวิ่นวิ่นเลยวิ่นวิ่นวิ่นด่าวิ่นมาเลย
มัน มันแล้วแต่เรียนหมู
เออก็มาแท้เลียดเทียนเขา
บัดยางลงมาขั้นใดบัดนี้ไปใส่เกือบ
เออ เออกูจะลงไปก่อนหลากูจะเมียก่อนกูวิ่นเมียนอนก่อนก่อนพวกหมอเกือบป่าไปน้ำมันบ่ดีทุบซีนตกเป๊ะลงมาหน่อยเลี้ยนข้าวกับปลาแกมบ่ได้แดก
เออ แล้วมันมาเชียงเชียงเงินไว้เห็นสวนข้าว่า
เออเออ
เออ
เนี่ยบาปว่าแผ่บุญ
มาบ่เบี้ยบุญลากซีนเขาบัด
เออ
เว้าเรื่องผู้ใดนี่
มาเอาไปกินน้ำบ่เลี้ยงถึงปีนะ
เออ
แม่นอีหลีบ่
แม่งครับ
โอ้ขาประจำบ่
อย่า
ประเภทรักเส้นงานเห็นดีกับวันเจ้าเลยติ
หลักหลักวางสามขีดนี่ละหลักว่าโลหรอก
โอ้ยสามปีจะมาต่อ
ก็สิยัดไว้ในท้องนี่แล้วนี่
ครับ
เกือบเกือบผ้านี่กับเพียงให้นี่นี่
แต่ว่าข่อยข่อยว่าไว้เลย
รักว่าเกือบผ้า
อืม
ต้องอีพอวางพอแรงว่า
ดังเลย
คันอีพี่นี่เลย
อ่า
เออหอดหาพัน
อืม
หอดสี่พันหาว
อืม
เออ
เอา
เออหอด
5,000เด้เว้าเรื่อง 5,000 เด้อย่าอย่าห้ามลดห้ามลด
ห้าพันเออห้าพันครับ โอ้เบิดเลยเอาผมใหญ่บ่บ่เสียความเป็น่
เออ นี
เออ
กันแรกห้าพันครับพี่น้องครับ เอาบอกปิงเบ็ดคมขืนตากหมอกเลยครับพี่น้องครับ
เออ โอ้
โอ้
ยเป็นผู้ใดล่ะ
เออ
เบิ่งดู
มาทางบอกเป็นตานาย
เออ
ตัวเบิ่งดูเอ้อ
เถอะบ้านนี่ วิ
เอาไปเลยครับ
ตั้งแต่ข่อยเห็นด้วยซื้อข่อยกับปุ่นท้องแม่ผู้ใดสิกล้าไปข่มขืนบ่เนี่ย
เอาไปเตียงกาเฮ็ดแบบไหนที่เฮ็ดผู้ขาแบบไหนที่คมขืนแบบไหนผู้ขาย้อนเสียความเวทุนครับพี่น้องครับนี่แหละ
โอ้ย
เปลี่ยนใหม่ซะ
พระเอกตลกผู้น่ากินนี่แหละครับที่เสียที่ยอดเสียความเวทุนครับพี่น้องครับ
เปลี่ยนใหม่ซะ โอ้
คันได้หาพันอัพหาพันบัตรหาพันใบเลยพี่น้องเด้อ
โอ้
ผมจะยอมให้พี่น้องคมขืนผมตากหมอกครับพี่น้องครับ
โอ้ย
ตากลมหนาวๆอยู่แล้วพี่น้อง
อย่าเว้าต่อก็แสบปะหูกเศร้าเศร้าเศร้า
เอาละเอาละแต่เมียงวันมันยังบ่กล้าตอมเจ้าเลยโจ้สิแบบคนคมกันได้ไหน
ไปน้อยแพ้แดงเนี่ยเอาเลยบัตรเอาเลยพี่น้องเอาเล
โอ
ย
เปลี่ยนจากความขืน้เอาไปผูกตากแดดแล้วท่านนี่คืออยู่
ยเบิ่ง
ครับ
ผูกไว้แต่เขาขาใช้มือผุด
ไปมาเทียข้อบ่แดงใจคืนเพื่อใจยุ่งกัด
ฝากซื้อครับได้พี่น้องเด้อฝากซื้อครับพี่น้อง
อืม
EP EP สามบอก
อีพีสาม
ยังยัง
ครับวันที่สี่ท่านว่าครับ เป็นวันพ่อแห่งชาติพอดี
วันพ่อตายไหนวันที่
ห้า วันที่
เอ้า
ห้าคุณทนเนาะ
ห้า
ห้องก็สิบ่ได้ซื้อพวกมาไล่อยู่หลวงมาลิมาไหวอีพอเฮาสิ
ไหวตัวบ่ไหวจังไงผู้
บายตัว
เออไหวเนาะ
มีพระคุณผู้เขา
เออ
เออ
ผู้ดี
เคยเว้าพื้นนะ
เออ
งาน
ผู้เขาเคยเว้าพื้นเขา
เฮา
เออ
ต้องระลึกถึงเพิ่นเด้
เคยเว้าพืชเออ
ผิดพลาดอันไหนก็ต้องได้
ผิดพลาดประการ
ขอเอา
ขอคำ
ใด
โหสิกรรมไหมวะ
เออขอขมาลาโทษตัวอันความใดบ่ไป
เออ ถ้าเพิ่นให้พูละพันสองพันก็ว่าไปเนาะ
โอ้
ฮอดเอาหัวสิแบไปพุ่น
เออถ้าเพิ่นได้ช่องอันนั้นก่อน
เว้าอยู่นี่พ่ออยู่ไสนี่
ฮะ
พ่ออยู่ไส
พ่อก็ยืนอยู่นี่แหล้วครับ
อ้า วันพออยู่เฮียนน่ะ
พ่อยุพ่อผู้น่ารักนี่นะ
โอ้ยพอ
เอ้
อันนี้
พอไปอยู่เฮียนพออยู่วัดพอเรา
โอ้
อันนี้พอพอมึงเกิดเกา
เอ้าเป็นยังไง
ฮะ
เฮียนครับ อันนี้พอมึง
บวชบ่เพิ่นบวชบ่
บวชบ้าจังได
เป็นหยัง
เพิ่นเข้าทาน
พออยู่ข้างโบสถ์
ที่
อืม
ว่าเพิ่นเอาไปข้างบวชบ่
อืมอืมพอไปขายทาน
เว้ากันโอ้ยพี่น้องอย่าเสียดราม่าเด้อพี่น้องไอ้ลินปิงเราเป็นลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเหมิด
เออ ครับ
ยังหมดจังไงพอแล้วไปขายทานนี่ว่า
เออแม่ยังอยู่แต่ว่าพ่อบ่ยังครับ พี่น้อง
พอพอหลาอยู่ข้างโบสถ์ครับ
อืม
อย่าให้เวลาเราเป็น
บ่แม่นพอหลาเป็นพระเลย
เจ้าจะให้ตัวพี่อย่าให้ตัว
พอหลาเสียครับพี่น้อง
เอาคือบ่น้ำหา
เอาคือบ่นำหา
พาหัวลูกพอกูตายแล้ว
โอ้ยเนาะ
ว่ามาขอโทษ
โอ้โหจัก
วางฉันเนี่ย
โอ้ยเนาะ
โอ้
เอา
เอ้
ที่ได้ทอดหาทุ่มมาดิ
เออ
เดี๋ยวถือทีมให้เฮา
เอาเจ้าบ่ทันยิ้มสิว่าแน่ข่อยกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยข่อยเงินยางมากินอัน
เอาจังซี่จังซี่
อันนี้
ก่อนสิไปซื้อเส้นนี่เพราะว่าไปหามาเขาวใหม่สู่พ่อกิน
เออ
ครับ
โอ้ยข่อยบ่เสียใจแล้วต้องได้ไปนำ
โอเคบ่
ไอ้ไอ้
ไปมาเขา
อ่ะ
เนี่ยมดีๆเด้อจออาบอเจ้าเลย
เอา
เออบ่แม่นหอน้ำเหนียวเหนียวเด้น
เออบ่แม่นว่าจอว่าจวดดิ
ครับ ครับ
โอ้ย
มันสูงไฟใส่บ่แม่นนี่
เอา
เดี๋ยวไปซั่นน่ะ
อ่ะ
อิหยังว่าหยัง
จังวากัน
โอ้ยเนาะของเพิ่น
ของเพิ่น
พี่กิน
โอ้จะแม่นจำเอาคักเนาะ
เอาฝาก
ครับ
จำคือสิขึ้นสมองคักเนาะนี่
จังวากัน
จำ
โอ
กูว่าเพิ่นว่างใด้แนวใดพวกแนวใดเฮาช่างเฮาจับเบิดเรียบซั่นเพิ่นว่าแหม
ครับพี่น้อง ครับผม
อืม
เออ
แสดงว่าเจ้าช่างอีพ่อ
หนึ่ง
บ่แมน
นั่น
หนึ่งเว้าพื้นพ่อ
แม่นครับ
เออ
บ่แมนบอกเพื่อนนะครับ อันนี้อีพอบอกเรื่องอืมปิงปิงเป็นตลกกุหนารักเป็นดาราอีบอกอีพอเด้
โอ้ยยังว่าน่ารัก
เออนั่น
อีพอบอกไว้ว่าคำสุดท้ายว่าอันไหน
ตอนน่าสูงใส่ไฟไปจั่งซั่นคืออยู่
น่ารักไปขาบ้างเถอะ
อันนี้ อันนี้บ่ได้เว้าบ่ได้เว้าควรคือสูดอกสูนั่น
อืม
เอาข่อยบอกข่อยก็บอกนี่ความหักดิไอ้
เตี้ย
แม่น
ข่อยบ่เคยบอกให้อีพ่อเสียหายเด้ถึงเราสิบ่ให้กินข้าวเช้าก็สร้าง
เตี้ย
เอ
อืม
อ
นั่น
อีหลีไอ้
นั่น
โอ้ยโอ้ย
นั่น นั่นย่อเขาเนาะ
แบบนี้แบบแบบพูด
เอาไปไปไปพ่อสิไปแล้ว
เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้อง
ครับบอกไว้ว่า
พ่อสิไปไล่สดเอาโอเคโอเคโอเค
บ่ บ่เรียนบ่เรียนครับขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณ
จะว่ากัน
เอา
ครับ
ครับพี่น้องครับใช่ใช่ใช่ครับผม
เออจังว่ากันจังว่ากันลูกโอเคโอเคโอเค
พี่น้องเฮา.